วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆไปยังวัดถ้ำขามตำบลไร่อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครนะครับ ใช้เวลาเดินทางจากจังหวัดสกลนครมาประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับ และถนนช่วงสุดท้ายประมาณ เจ็ด กิโลเมตรนะครับ เป็นทางขึ้นเขาที่จะไปยังวัดถ้ำขามนะครับ เส้นทางดีมากๆเลยนะครับ ขับรถก็ระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่าทางค่อนข้างจะคดโค้งนะครับ สักครู่เดียวเราก็มาถึงถ้ำขามนะครับ ให้จอดรถไว้ยังบริเวณลานจอดรถของวัดแล้วเดินขึ้นบันไดต้องบอกว่าบันไดไม่ชันนะครับ ชานพักเป็นระยะทางทอดไกลๆเลยนะฮะ เดินแป๊บเดียวก็จะมาถึงบริเวณลานด้านบนของเทสกะเจดีย์แล้วนะครับ เราจะมองเห็นเทสกะเจดีย์สวยเด่นเป็นสง่า แล้วจะเจอเจ้าถิ่นมาต้อนรับแบบนี้นะครับ เป็นนกยูงสวยๆ สำหรับเทสกะเจดีย์นะครับ เมื่อพศ สองพันห้าร้อยเจ็ด หลวงปู่เทศเทศรังสีได้แวะเยี่ยมเยียนหลวงปู่ฟั่น และได้มาพักวิเวกจำพรรษาที่วัดถ้ำขาม ต่อมาเมื่อพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ในช่วงที่ท่านอาพาธ เป็นเหตุให้รำลึกถึงสถานที่วัดถ้ำขามแห่งนี้ ว่าเป็นสถานที่มีอากาศอันเป็นสัปปายะแก่ธาตุขันธ์ของท่าน ทั้งเคยได้รับความวิเวกตั้งแต่ก่อนไปอยู่วัดหินหมากเป้ง ท่านจึงตัดสินใจมาอยู่ณวัดถ้ำขาม ซึ่งพระอาจารย์เขียมโสระโยเจ้าอาวาสในขณะนั้นมีความยินดี และเต็มใจอย่างยิ่งจึงจัดให้ท่านพำนักที่กุฏิหลวงปู่ฟั่น ชาวสกลนครผู้มีจิตศรัทธาในหลวงปู่ก็ได้ร่วมกันจัดสร้างเทสกะเจดีย์เทสรังสีอนุสรณ์แห่งนี้ เพื่อเป็นที่ระลึกถึงว่าท่านมาจำพรรษาที่นี่โดยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า เสด็จพระราชดำเนินมาทรงวางศิลาฤกษ์พร้อมกับนมัสการหลวงปู่เทศ ต่อมาเดือนธันวาคมพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด หลวงปู่เทศก็ได้ละสังขารณวัดถ้ำขามแห่งนี้ นะครับ นี่คือที่มาของเทสกะเจดีย์ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบริเวณด้านในกันครับท่านผู้ชมครับ เมื่อเราเปิดประตูเข้าไปด้านในนะครับ เราก็จะพบกับพระปรางห้ามสมุทรนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและมีรูปหล่อของหลวงปู่เทศเทศรังสี อัฐิธาตุของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ถัดมานะครับเป็นอัฐิธาตุของพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับ และนอกจากนี้นะครับในบริเวณผนังของอาคาร เทสกะเจดีย์แห่งนี้นะครับยังได้มีพิพิธภัณฑ์เล็กๆที่มีเครื่องอัฐบริขารเก็บรักษาไว้และมีประวัติของหลวงปู่รวมถึงภาพถ่ายด้วยนะครับ เมื่อมองออกมาจากระเบียงเจดีย์จะเห็นวิวที่สวยงามแบบนี้ครับ มองเห็นได้ไกลสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ ส่วนท่านที่จะมานะครับมาได้ที่วัดถ้ำขามตำบลไร่อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนคร